ค่ะวันนี้เราก็จะพามาดูคอกวัวน้อยๆของเรานะคะ ก็สำหรับคนที่อยากเลี้ยงวัว แต่ว่าไม่มีพื้นที่เลี้ยงวัวก็นี่นะคะ เลี้ยงแบบเราเลยก็ได้นะคะชาโลเล่ลูกราเบนหรือว่าจะเลี้ยงพวกสายบราหมันก็ได้นะคะ แล้วแต่ตัวเองชอบเนาะวัวพวกสายพันธุ์พวกนี้นะคะ จะเป็นวัวยืนโรงค่ะจะเลี้ยงในคอกได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องปล่อยไล่ไล่ทุ่งหรือว่าจะต้องมีพื้นที่เลี้ยงเยอะๆนะคะ นี่ค่ะเราก็เลี้ยงข้างบ้านนะคะ บ้านก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงแบบนี้คือมีข้อเสียนะคะ เราจะต้องทำความสะอาดคอกน้องแล้วก็เก็บขี้ของน้องให้บ่อยๆนะคะ เพราะว่าอย่าให้มีกลิ่นนะคะ ถ้ากลิ่นแรงเกินไปก็เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะร้องเรียนเอานะคะ เราพยายามทำคอกน้องให้สะอาดนะคะ ให้มีกลิ่นขี้กลิ่นเยี่ยววัวให้น้อยที่สุดนะคะ นี่ก็จะเป็นกระหังหญ้าแล้วก็ที่ใส่อาหารนะคะ เราก็จะใส่ให้น้องสองอันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีอ่างน้ำหนึ่งอ่างนะคะ ก็ถามว่าทำไมเราถึงเอาอ่างมังกรมาใส่ให้น้องก็มันเป็นอ่างปลาเก่าของเรานะคะ เราก็เลยเอามาใส่ให้น้องนะคะก็นี่ค่ะ เราก็ว่ามันเย็นดีนะคะ นี่ก็จะเป็นคอกดินนะคะ เราก็จะแบ่งคอกดิน เป็นปูผ้ายางครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นคอกดินครึ่งหนึ่งนี่ค่ะชาโลเล่พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ